สวัสดีปีใหม่ย้อนหลังนะครับ วันนี้มาอยู่ที่ผึ้งหวานรีสอร์ทแอนด์สปา อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งสถานที่สำหรับสอนทำผม สอนตัวต่อตัวเกี่ยวกับเรื่องการตัดซอยผมนะครับ แต่ไม่รับปริมาณมากนะครับ รับสอนหนึ่งคนสองคนเต็มที่สี่คนนะครับ ต่อวันนะ เพราะว่าอยากจะให้การเรียนการสอนเนี่ย ได้รับความรู้อย่างเต็มที่จึงไม่เปิดรับสอนจำนวนมาก ที่เงียบไปเนี่ยเพราะมีคนเข้ามาเรียน private ตัวต่อตัว แต่ไม่ประสงค์ที่จะให้ออกสื่อนะครับ ก็เลยสอนแบบ เงียบๆกัน ตอนนี้จบไปแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้มีลูกค้า ติดต่อเข้ามาขอมาซอยผมมาออกแบบทรงผม ซึ่งปกติแล้วผมจะไม่ค่อยได้รับนะครับ ครั้งนี้ก็ สนองตอบนะครับ โดยการรับทำให้ ตอนนี้ในระหว่างที่รอเนี่ยก็เลยมาถือโอกาสนี้ประชาสัมพันธ์ ท่านใดอยากจะเรียนตัดซอยผม แบบรู้แจ้งเห็นจริงตามหลักวิชาการเลยนะครับ สอนตั้งแต่พื้นฐานไปจนถึงชั้นสูง สำหรับผู้ที่ไม่มีพื้นฐานเลยก็สามารถเรียนรู้ได้ เจ็ดวันสิบห้าวันเนี่ยรับรองว่าท่านจะตัดผมเป็นไม่ต่ำกว่าเจ็ดทรงนะครับ เจ็ดทรงนี่ประกอบอาชีพหากินได้เลยนะหากว่าคุณตั้งใจหมั่นฝึกซ้อมบ่อยๆเนี่ยก็จะสามารถเป็นช่างผมที่ตัดผมได้สวย เป็นรูปทรงอย่างชัดเจนแน่นอน ไม่ใช่ว่าสอนแบบ รวบรัดสอนแบบ ตามใจฉันนะครับ เพราะฉะนั้น หากท่านสนใจจะเรียนนะครับ เน้นติดต่อมาที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด สอง สี่ สี่ สอง หก นะครับ ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด สอง สี่ สี่ สอง หก เน้นการโทรนะ และสำหรับสถานที่เรียนที่ สาขาผึ้งหวานรีสอร์ทเนี่ย จะมีที่พักให้ หลังหนึ่งพักได้สองท่านนะครับ ถ้ามาเป็นเพื่อนกันสองคนก็จะได้รับสิทธิพิเศษ พร้อมอาหารนะครับ ที่พักพร้อมอาหาร หากท่านใดสนใจอยากจะเรียนตัดซอยผมกับผมแบบตัวต่อตัวนะครับ ติดต่อเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด สอง สี่ สี่ สอง หก นะครับ